ครับ กราบเรียนผอกบลแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆชาวกบลทุกคนนะครับ อ่าวันนี้ถึงคิวนำพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในกิจกรรม Morning Talk สร้างสรรค์สานสัมพันธ์ของกบลของผมนะประจำปี หกสาม นะครับ ก็วันนี้ผมมีเรื่องที่ตัวเองสนใจแล้วก็จะมา แชร์ ให้ ชาวกบลทุกคนได้ ฟังนะครับ ก็คือ หัวข้อก็คือความน่าสนใจของธุรกิจแฟรนไชส์ ก่อนอื่น ก็ขอเท้าความถึง ความเป็นมาของหัวข้อเรื่องที่จะนำ พูดคุยจะมาแชร์ในวันนี้ก็คือ ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ ชอบเกี่ยวกับฟุตบอลไทย แล้วก็ติดตามข่าวสารฟุตบอลไทยอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็เมื่อวันที่หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมาไปเจอข่าวอยู่ข่าวหนึ่ง ก็คือนักฟุตบอลทีมชาติไทย ชื่อเก่งอดิศรพรหมรักษ์ แล้วก็นิวธิพันธ์พ่วงจันทร์ไทยก็มา ทำธุรกิจแฟรนไชส์คาเฟ่อเมซอน แล้วก็ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ ก็คือคาเฟ่ที่เขาเปิดก็คืออยู่ที่ตลาดหลังกระทรวงการคลังที่ทุกคนอาจจะเคย ไปอุดหนุนหรือเคยไป เคยเจอเคยเดินผ่านอะไรอยู่แล้วครับ นั่นแหละครับ พอเห็น นักฟุตบอลทีมชาติไทยสองคนมาเปิดใกล้ๆก็ตื่นเต้นก็เลยโอเค คุยเรื่องธุรกิจแฟรนไชส์ความน่าสนใจของธุรกิจแฟรนไชส์แล้วกันทำไมเขาถึงมาเปิดนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอ เอ่อพูดถึง ความหมาย อ่าฮะของธุรกิจแฟรนไชส์ก่อน ธุรกิจแฟรนไชส์ก็คือจากที่ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาครับ ธุรกิจแฟรนไชส์ขออนุญาตอ่านนะครับ ธุรกิจแฟรนไชส์ก็คือธุรกิจที่บุคคลหรือนิติบุคคลที่เกี่ยวข้องสองฝ่ายก็คือ ฝ่ายที่เป็นเจ้าของสิทธิ์ก็พูดง่ายๆก็คือ เจ้าของแฟรนไชส์แล้วก็ผู้ซื้อสิทธิ์ก็คือคนที่ซื้อสิทธิ์สนใจเกี่ยวกับแฟรนไชส์แล้วก็ไปซื้อครับ โดยทั้งสองฝ่ายนะครับตกลง สัญญาว่าผู้ซื้อสิทธิ์จะดำเนินการขายสินค้า หรือบริการภายใต้สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้า ชื่อสินค้าและระบบการดำเนินงานทั้งหมดของ ผู้ให้สิทธิ์ก็คือเจ้าของแฟรนไชส์โดยมีมาตรการในการดำเนินงานภายใต้ระเบียบเงื่อนไขที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของความหมายคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ ต่อไปก็จะพูดถึง ข้อดีข้อเสียว่าทำไม นักฟุตบอลเขาถึงมาเปิดธุรกิจแฟรนไชส์กันนะครับ สำหรับในข้อดีก็คือ มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง เพราะว่า เจ้าของแฟรนไชส์เนี่ยได้พัฒนาธุรกิจจนประสบความสำเร็จแล้ว แล้วก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก และเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปแล้ว ครับผม สอง เป็นการย่นระยะเวลาในการ เรียนรู้นะครับ เพราะว่า เจ้าของแฟรนไชส์ ก็ถือว่า ได้ทุ่มเทเวลาและ เงิน ในการพัฒนาธุรกิจของตัวเองมา พอสมควรจนประสบความสำเร็จแล้วครับ แล้วก็สาม เครื่องหมายการค้าได้รับการยอมรับก็ ด้วยระยะเวลาด้วยการพัฒนาธุรกิจอะไรต่างๆจนประสบความสำเร็จก็ทุกคนก็จะรับรู้รับทราบแล้วก็จะเห็น เครื่องหมายการค้า แล้วก็ข้อดีข้อที่ สี่ มีการโฆษณาและ สนับสนุนการขายก็คือธุรกิจแฟรนไชส์ส่วนใหญ่ก็จะมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์เพื่อสนับสนุน ผู้ซื้อแฟรนไชส์ให้เพื่อกระตุ้นยอดขายให้อยู่ตลอดนะครับ ส่วนมาพูดถึงข้อเสีย ก็คือ จะขาดอิสระในการ ทำธุรกิจนะครับ ผู้ซื้อต้องทำตามรูปแบบที่เจ้าของแฟรนไชส์กำหนด แล้วก็ ไม่มีหลักประกันความสำเร็จเราก็ธุรทุกธุรกิจแหละครับไม่มีไม่มีหลักประกันความสำเร็จอยู่ที่ทำเลองค์ประกอบปัจจัยหลายๆอย่างอันนี้ก็ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีครับวันนี้ก็ โดยระยะเวลาจำกัดก็เลยขออนุญาตจบการนำเสนอนำเสนอ อ่าเพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ